สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Riverside Night Market นั่นเอง แต่ว่ากลางวันเขาก็เปิดนะ โอเค แล้วก็กับใครอีกรอวันนี้ก็หมดไปหลายบาทแล้ว แต่ว่าวันจะ buy necklace ก็คือนี่ไงทุกคนแบบวิวดีมาก แล้วก็ตรงนี้คืออยู่ตรงแต่เขาเรียกอะไรสะพานกลางน้ำแต่ว่าเขามีที่นั่งให้ด้วย ก็ดีมากตรงเย็นมาก ก็ได้เงินนะตรงนี้เขาตกเขาเห็น ดีดีมาก ดีมากคลาสสิก ก็หมดไปหลายบาทแล้วก็อีกหมด <laughs> ตรงจากตรงโน้น ตลาดโน้นมาตรงตลาดนี้ แต่ก็ได้แบบว่า ของที่อยากจะซื้อ โอเค เดี๋ยวนะ เรียนต้นไม้เราเนี่ยชอบแบบ วิวคลาสสิกมาก ชอบชอบวิวแบบนี้ชอบ แบบว่า ดีอะกูดวิวแบบว่า ไอซี